ที่ Kiha 183 แต่เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ Rose ไลฟ์ให้ดูอีก พรุ่งนี้ก็คือทริป เริ่มทริปวันแรก ก็มีการแสดงที่วังนารายณ์นั่นแหละ เขาก็จัดงานอันนี้ ทริปนี้ถือว่าเป็นแบบทริปที่พิเศษสำหรับงานวังนารายณ์เนาะ
อืม
ที่จังหวัดลพบุรี
ใช่
200 ที่นั่งเต็มหมดแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้ไม่มีเหลือแล้ว
เต็ม เร็วมาก
<chuckles> เร็วสุด
ตั้งแต่ยังไม่เปิดจองเลยอ่ะ
ๆใช่ เขาแจ้งกระชั้นชิดด้วยแหละเนาะ
ใช่มีวันอาทิตย์
พอแจ้งปุ๊บก็แบบ โอ้โฮ จริง ๆ เขาให้จองผ่านคอลเซนเตอร์ได้ด้วยนะ
ใช่ใช่
อืม
ผมบอกว่าวงการรถไฟโหไปเพียบแน่เลยบอกเลยอ่ะ
นี่ ใช่
รวมถึงผมด้วยผมก็ไป
ค่ะ ใครที่ชอบ OTOP นี่ อื้อฮือ
สุดจัด
<chuckles> ช่วงนี้งานเยอะ โอ้ ได้ค่ะ คุณโน้ตไม่เป็นไรเลย รถก็ หัว ส ยุง หัวยุ่งออกมา <laughs> นึกว่าเขายังจอด Kiha ไว้ที่ชานชาลาที่ 5 อยู่ แต่พอเข้ามาก็
เออ
อ๋อ เขาเอาเข้าไปเก็บในโรงจอดแล้ว
ใช่
เข้ามาถึงนี่ประมาณช่วง บ่าย 2 โมง
อืมผมดูเวลาแป๊บนึง
ใช่ไหมเหรอ
ที่ผมเจอนะรถ
ที่ เออ ที่หนูถ่ายรูปส่งให้พี่โรสอะ
ผม ประมาณ ถ้าเกิดรถเข้าประมาณเกือบไปสองได้เกือบใช่เกือบไปสอง
เนาะ ใช่ ที่หนูส่ง ลพบุรีนี่มีงานวัง
รถออกประมาณร่ถออกจาก
ใช คล้าย ๆงานกาชาด คนเยอะมากโอ้
ประมาณเกือบ ไปสองครึ่ง
อืม
ออกจากที่เนี่ยออกจากพระรามห้า
อืม แล้วเขาก็เอาเข้าไปเก็บในโรงจอด
ใช่ ประมาณ30 นาทีได้เกือบเกือบ30 นาที
อืมพูดถึงว่าเขาจอดนานนะ
นาน
อืม จอดให้ยลโฉมนานอยู่นะ แล้วเขาจัดงานนี่แบบว่าอลังมากเลยนะ
ขอเพราะว่าพรุ่งนี้มีรถ shuttle bus รับตลอดทางจาก
อ๋อ
มีจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงหัวลำโพงขึ้นฟรีได้เลย
อืมใช่
ใช่
ๆ ๆ
รับส่งตลอด
อืม
ขอเพราะว่าออกตรงเวลาเกือบเกือบประมาณออกกล่องออกออกกล่องเวลาได้
อือ อืม
ใช่ สมโคตรดีเลย
ดีไหม?
อุ้ยสมดีมาก
<chuckles> ไหนเดินไปดู
ไม่เหมือนเดือน
อ๋อ
2 เดือนที่แล้วเดือนธันวาโอ้โฮ เห็นคนอื้อฮือ
เนาะ
เตเป้งเลย
มัน ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเนาะน้อง
ใช่ ตอนเมื่อเดี๋ยวนะ2เดือนที่แล้วเห็นไอ้เนี่ยตอนนั้นมีดอกซากุระ แล้ว
อืม
แล้วก็มีเก้าอี้แล้วก็มีป้ายหัวติกรุงเทพไว้
ใช
แล้วก็มีป้ายใหญ่ๆสีส้มสี
่ ใช่ ตอนนี้
โอ๊ยตอนนั้นราคาโอ้โฮ
เนาะ
2,000อะแพงไปอะ
เอาเรื่องเนาะ
โอ้โฮ ผมว่าตั้งแต่โอ้โฮตั้งแต่ที่ผ่านมา เดือนที่แล้ว วันเด็กโอ้โฮขบวนไม่เต็มเลยจ้ะ
เออเหรอ
ที่นั่งโล่งมาก
เหรอ
เหมือนผมได้ยินข่าวมาแต่ว่าที่ผมไม่ได้ไปด้วยตอนนั้นื
อ ม
ไม่ได้ไปดู
จ้ะ
อยู่บ้าน
<chuckles> เนี่ยถ้าราคาเบาๆแบบเนี้ยเต็มยังไงก็เต็มใช่
เต็มเร็วเต็มเร็วมาก
ใช่จ้ะ แล้วดูแคมเปญเขาว่าแบบมันน่าไปอะ
จริง
ชอบอะไรมากกว่าระหว่างรถจักรไอน้ำกับรถ Kiha 183 จริงๆก็ ชอบรถจักรไอน้ำนะคะ แต่ว่าอย่างรถ Kiha 183นี่เขาก็เป็น ตระกูลเดียวกันแหละเขาก็มาจากพื้นที่เดียวกัน
ใช่
แต่อาจจะคนละมณฑลอาจจะคนละรัฐอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่แน่ใจว่า เป็นบริษัทเดียวกันหรือเปล่าที่เขาทำ คนเยอะน้องโบจะเออ